นี่คือบรรยากาศของ คนที่มาบิ๊กซีนะฮะอันนี้เขาแต่ส่วนใหญ่คือถ้าจะมาด้วยกันนะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเป็นปีใหม่นี่คนเยอะแน่นอน มันก็มีไอ้ทุกสาขาแหละแต่ของแพร่มันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเคยจำได้ว่าตอนที่มาก็ ครั้งแรกก็ตื่นเต้นแหละแต่ก็มาบ่อยอยู่ช่วงนึงเพราะว่ามีทั้ง MK แล้วก็ Big C แล้วก็มีแต่ข้อดีคือถ้าเป็นยุคนี้นะไอ้ห้างที่มี ร้านอาหารก็จะอยู่ตรงไอ้เนี่ยตรงนี้แหละ ถ้าเข้าไปข้างในมันจะอยู่ข้างในอีกทีนึงแต่ให้ไงค่อยว่ากัน ค่อยว่ากัน อืม โอ้ อืม อืม อืม
ไม่ก็บอกเขาอยู่ไหนไง
อืม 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 โอ้ อืม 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 หลายคนสงสัยว่าไอ้นี่คืออะไรอันนี้คือเป็นเผื่อรถเข้ามาพังมันก็จะได้กันได้เผื่อหลายคนสงสัย เนี่ย MK เอ้ย KFC MK MK อยู่นี่ อันนี้มิสเตอร์โดนัทแล้วก็มีผึ้งน้อย อืมอืมนี่ก็จะมีร้านค้ามากมาย อืม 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 อันนี้ที่เราไปบิ๊กซีล่าสุดก็พาพิมพ์กับพาวไปกินเซเว่นเส้นพาพิมพ์กับพาวไปกินเซเว่นเส้นตรงนี้ นะ เราเมื่อก่อนเรามาซื้อแซนด์วิชตรงไอ้ มิสเตอร์โดนัท จะพูดจนชินคือนึกว่าที่แพร่มีดัมกินโดนัทเราก็มโนไปเองซะอย่างนั้น <coughs> อืม
มันอยู่ทางนู้นนะ
อืม ไปซ้ายไหม
อุ้ย
อืม
มีลดราคาเหรอ
เฮ้ยจริงดิ
โอ้หมูมาอยู่ทางนู้นนะ
โอ้กระเป๋าเด็กน่ารักจริงๆนะพี่ เนี่ย699ราคา basic ด้วย ราคา basic ด้วย เนี่ยก็จะมีเนี่ยอันนี้คือห้างบิ๊กซีก็จะมีของมากมายก่ายกองอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ <laughs> อันนี้ไอ้ตรงนู้นจะเป็นโซนคอมโซนคอมใครที่สามารถมาซื้ออุปกรณ์คอมที่ ผลิตภัณฑ์ของมันก็มาดูตรงนี้ได้ แหละแต่ดีคือมีพนักงานคอยช่วยเหลือด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูของต่อไป อืม นั่นต่อไปเออไป งั้น
4 ลูกราคา40 บาทค่ะ ขนมกี่เตา แพ็คละ 45 บาท เซลทอ 5 ลูกนะคะแพ็คละ
อืม
39 บาทค่ะบาเลยโถนะคะแพ็คละ
อืม
34 บาทดอกกิมหลีฮือมงคลนะคะราคา
<coughs> อืม
61 บาทค่ะ และต้นหอมมงคล
อืม
11 ลูกนะคะราคา
อืม
104 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสินค้านะคะกลุ่มโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีนนี้นะคะก็สามารถเลือกดูเลือกชมสินค้าของเราก่อนได้นะคะ
อืม อืม เออรู้แล้วรู้แล้ว ไม่ อันนี้ดูสิ
ที่บริเวณแผนกครัวร้อนนะคะหรือว่าด้านหน้าน้องแคชเชียร์หมายเลข1และหมายเลข2ได้เลยค่ะเรามีน้องพนักงานนะคะแผนกคอยให้คำแนะนำกับคุณลูกค้าอยู่นะคะและนอกจากนี้นะคะบิ๊กซีของเรานะคะก็ยังจัดโปรโมชั่นนะคะโดยจัดสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าบัตรสมาชิกบิ๊กพอยต์ค่ะเพียงแค่วันนี้นะคะคุณลูกค้าช็อปมาซื้อสินค้าที่บิ๊กซีของเรานะคะครบ 1,500บาทขึ้นไป
กระเป๋าเต็มเลย กระเป๋าเต็มเลยนะฮะ อืม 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 <chuckles> ถ่ายทำนึกว่า ถ่ายทำนึกว่าเหมือนไม่เคยมาแต่จริงๆมาบ่อยแต่เราจะมาดูบรรยากาศกันว่ามีอะไรบ้างเนี่ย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 
รางวัลเบ็ดเสร็จนะคะราคาคูปองและส่วนลดต่างๆแล้วคุณลูกค้าก็จะได้รับส่วนลดทันทีที่จุดแคชเชียร์มูลค่ารวมถึง100
เนี่ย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  อืม
บาททันทีค่ะ
อันนี้เป็นโซนอาหาร
ส่วนลดสุดพิเศษนี้นะคะเราลดให้ทันทีนะคะในหนึ่งสิ่งที่คุณลูกค้าซื้อเลยค่ะ
สำหรับซื้อวัตถุดิบ แล้วก็เอาวัตถุดิบไปทำที่บ้านได้ แต่ก็
และสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าบัตรสมาชิกบิ๊กพอยต์นะคะคุณลูกค้าไม่ต้องเสียใจค่ะคุณลูกค้าสามารถสมัครเป็นลูกค้าบัตรสมาชิกบิ๊กพอยต์ได้ง่ายๆค่ะเพียงแค่คุณลูกค้ายื่นบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงพร้อมแจ้งเบอร์โทรศัพท์ไม่เกิน2
ต้องมาเช็คอีกทีหนึ่งว่าเราจะต้องการอะไรบ้างแค่นั้นเอง เราก็จดโน้ตกันไปก็ไม่ได้มีปัญหายังไง ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร อันนี้นม นมเต็มเลย <chuckles> มีความอยากกิน <chuckles>
นาทีคุณลูกค้าก็จะได้เป็นลูกค้าบัตรสมาชิกบิ๊กการ์ดทันทีค่ะสมัครได้ง่ายๆนะคะที่น้องแคชเชียร์ที่เปิดให้บริการหรือ
เอาอะไรหรือเปล่า เอามาหยิบเลยนะถ้าอยากกินอ่ะ
เออครับ
ระหว่างการชำระค่าสินค้าหรือติดต่อสมัครได้ที่น้องพนักงานจุดบริการลูกค้าค่ะสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะนอกจากนี้คุณลูกค้าที่สมัครเป็นลูกค้าบัตรสมาชิกบิ๊กพอยต์รายใหม่ก็ยังจะได้รับสมุดคูปองส่วนลดอีกหนึ่งเล่มค่ะที่
อืม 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 นี่ รสกาแฟ อืม นี่แล้วกันอืม
มีมูลค่าส่วนลดรวมกว่า 2,700 บาททันทีหลังจากที่คุณลูกค้าสมัครนะคะ
อืม <coughs> อืม
คุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลหรือรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องแคชเชียร์หรือน้องพนักงานจุดบริการลูกค้าได้เลยค่ะบัตรสมาชิกบิ๊กพอยต์ยิ่งสะสมมากคุณได้มาก
นี่แล้วกันอืม อืม อืม แค่นี้ก็พอละ
เอา
25 บาทเท่ากับ
<chuckles> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บิ๊กซีมากกว่าใจคุณลูกค้าบิ๊กซีขอบพระคุณค่ะ
อืม อืม คืออะไรเอ่ย อันนี้เป็นเป็ดพะโล้พร้อมเครื่องใน อืม อืม
เป็ดต้มเหลือ139 บาทเจ้า
อืม
ปลาหมึก 99ค่ะ
อืม อืม
เหลืออยู่5ตัว6ตัวครับผม จาก109เหลือ99
อืม อืม อืม
ขนมตามป้ายเลยจ้าลดราคาพิเศษ
อืม เอออันนี้เป็นของตู่จีนแน่เลยนะฮะทุกคน
ปลาหมึกห้าค่ะ
ปลาหมึกห้า
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป้งค่ะสั่งเพิ่มค่ะ
โอ้เข็ม เข็ม อืม อืมตังเมเด่นเลย <chuckles> เนี่ยอืมอันนี้วันนี้คือส่งพี่แอมมาซื้อหมูแล้วก็ซื้อวัตถุดิบนะแล้วก็ เออ อืม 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 อืมเนี่ยบรรยากาศนี่คือบรรยากาศของคนแบบ เนาะ ซื้อหมูโอ้โอเคเนี่ยได้หมึกมาแล้ว <chuckles> อา อืมเออเฮ้ยอยากกินจินเอ้ยนี่ไงของโปรดของเอสพี ติดตรงไม่มีตังค์ช่วยด้วย ช่วยด้วย help me please help me please เลยฮะ
บิ๊กซีสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับคุณลูกค้านะครับทุกท่านเข้าสู่บิ๊กซีสาขาแพร่นะครับ
อ๋อ อยากไปเย็น อยากไป อืม
ตอนนี้นะครับทางด้านหน้าแผนกโกร้อนของเรานะครับ ตอนนี้นะครับสินค้านะครับ
อืม
เตรียมต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะครับ
อืมเดี๋ยวกันนะครับทุกคนโทษทีโทษที
วันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่ครับวันนี้ไก่ต้มนะครับ
อืม
ไก่ต้มพร้อมเครื่องในครับราคาเริ่มต้นครับตัวละ99 บาทเท่านั้นนะครับ
มาเราเข็นรถไปด้วย
จะเป็นไก่ต้มนะครับ ตัวใหญ่นะครับ269 บาทเท่านั้นครับ
อืม
จะเป็นเป็ดพะโล้นะครับของเราก็มีเช่นเดียวกันครับ ราคาเริ่มต้นนะครับตัวละ139 บาทเท่านั้นนะครับ เป็ดพะโล้ขนาดตัวใหญ่นะครับวันนี้ตัว 200 นะครับ 2,200 กรัมนะครับวันนี้ ตัวละ 259 บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้หรือจะเป็นขนมนะครับเตรียมเทศกาลตรุษจีนครับไม่ว่าจะเป็นขนมเข่งนะครับ ขนมเทียนนะครับ หรือจะเป็นปลากระพงนะครับ ของเราก็มีเช่นเดียวกันครับให้กับคุณลูกค้าเลือกซื้อก่อนได้นะครับ มันโถของเราก็มีเช่นเดียวกันนะครับ
อืม อืม เฮ้ย อืม
45 บาทเท่านั้นครับสำหรับมันโถครับหรือจะเป็นขนมถ้วยฟูของเราก็มีเช่นเดียวกันครับ ชุดวางนะครับเตรียมเทศกาลตรุษจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับวันนี้ปลากระพงนะครับ ขนมเทียนนะครับ ไก่ครับไก่วันนี้ครับไก่ต้มพร้อมเครื่องในครับราคาเริ่มต้นครับตัวละ99 บาทเท่านั้นครับ ในขนาดครับตัวละ1 กิโล 2 ขีดครับวันนี้ตัวละ
เออ อันนี้เป็นโซนเนื้อโซนเนื้อจะอยู่นี่
259 บาทเท่านั้นครับ เป็ดพะโล้ของเราก็มีครับราคาเริ่มต้นครับตัวละ
ก็ ค่อยว่ากันไป
139 บาทเท่านั้นครับขนาด
อืม
600 กรัมนะครับ
ฮะ
จะเป็นครับ
อืม โอเคโอเค อืมอันนี้คือเนื้อหมูสามชั้นแน่นอนอย่างเงี้ยเห็นรูปร่างอย่างเงี้ย อืม อืม ใช่ <laughs> ใหญ่เนื้อใหญ่มาก <laughs> เนื้อใหญ่มากจริง อืม อืม อืม
ครบแล้วเนี่ย
อืม <laughs> อืม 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 อันนี้พี่แอมอันนี้คือพี่แอมก็มา อันนี้พี่แอมรอเนื้ออีกชุดหนึ่งแล้วกันเราพูดงี้ดีกว่าไม่ใช่ละ
ไปช่าง ตัวใกล้จะหมดอายุแล้วนะ
อืม โอเคถ้าไงก็เดี๋ยวช่วยพี่แอมแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเจอกัน